ถ้าคุณกำลังมองหาความคุ้มค่าอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าบ้านหลังเนี้ยโคตรคุ้ม เป็นบ้านที่ราคาถูกกว่าซื้อคอนโดซะอีก เพราะราคาบ้านหลังเนี้ยแค่ 2,990,000 บาทเท่านั้นเอง ก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าถ้าเราต้องการหาคอนโดในเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะ ที่คุณจะได้ทั้งราคาถูกและคุ้มค่าเนี่ย เพราะเอาจริงๆนะ แค่ห้องขนาด 40 ตารางเมตรเนี่ย ราคาเนี่ยก็ 3 ล้านบาทขึ้นไปแล้วครับ ราคาขนาดเนี้ยเอาจริงๆนะ ผมมองว่าซื้อบ้านอ่ะคุ้มกว่าเยอะเลย คุ้มยังไงบ้างเดี๋ยวผมบอกให้ฟังครับ คุ้มที่ 1 เลยนะครับ คุณได้ขนาดพื้นที่ที่มากกว่าอย่างแน่นอนครับ คุ้มที่2นะครับ คุณได้จำนวนห้องที่เยอะกว่าด้วยนะ เพราะว่าคอนโดคุณก็ได้แค่ห้องเดียวใช่ไหมครับ คุ้มที่3นะครับคือเรื่องที่จอดรถครับ ยังไงคุณซื้อบ้านอ่ะ คุณก็จอดรถได้มากกว่า 1 คันอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญเลยนะ เป็นบ้านของคุณเองไม่ต้องแย่งที่จอดรถกับใคร ซึ่งผมขอเสนอบ้านหลังนี้เลยแล้วกันนะครับ เป็นทาวน์โฮม2ชั้น มีถึง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ที่จอดรถ แถมชั้น 2 ของเราอ่ะมีระเบียงด้วยนะครับ และไฟเนี่ยตกแต่งสวยทั้งหลังเลย ถ้าคุณดูต้นคลิปเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าตอนกลางคืนกับตอนกลางวันเนี่ยไฟสวยมาก ซึ่งใครที่กำลังมองหาบ้านสวยๆ น่ารักน่ารักสไตล์มินิมอลอยู่นะครับ ผมพูดตรงๆนะ ผมไม่อยากให้คุณมองข้ามบ้านหลังนี้เลยครับ หากใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รับชมกันมาถึงตรงนี้